สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพวกท่านไปตลาดนะคะ ไปเลยค่ะค่ะ ไปตลาดกันค่ะ นั่งรถตุ๊กไปตลาดนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะพาชมวิวข้างทางนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศก่อนล็อกดาวน์นะคะ ก็จะมาจะมีประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
A lot avocado.
ก็ คนออก ไปเดินไปเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่น้องค่ะช่วงนี้ แต่ก็วิบวับก็ยังมีอยู่นะคะ บางร้านก็เขากั้น ไว้คือไม่ให้เข้าในร้านนะคะ คือว่ายืน ยืนข้างนอก
Some the store they not keep go in yet, ah, Daddy.
สั่งพนักงาน ว่าอยากได้อะไรนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ
Yeah.
พนมเปญนะคะ นี่นะคะรถเยอะเลยค่ะช่วงนี้รถเยอะนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็ เป็นวันทำงานเขาด้วยนะคะ บางบางที่ก็เปิด ให้ทำงานแล้วนะคะพี่น้องค่ะ นี่ บรรยากาศ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะถึงแล้ว นะคะ ภายในร้านก็จะมีแอปเปิลนะคะแอปเปิลค่ะ นี่มีส้มค่ะส้มน่าทานมากเลยนะคะ ส้มมีหลายอย่างนะคะส้มนี่ก็มะม่วงนะคะมะม่วงสุกค่ะพี่น้องค่ะ น่าทานมากเลยนะคะนี่ นี่ก็มีส้ม มีมะม่วงนะคะตาม ตาม ตามเกรดนะคะแล้วก็มีละมุดนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะ ในร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ แอปเปิลตามเกรดนะคะพี่น้องค่ะ ก็จะมีทุกอย่าง เลยนะคะภายในร้านนะคะ ก็จะมีแอปเปิลเขียวนะคะพี่น้องค่ะก็จะมีแอปเปิลเขียว นี่นะคะ ก็จะมีพวก แช่อิ่มนะคะพี่น้องค่ะพวกกีวีแช่อิ่มก็มี มะขามนะคะมะขามหวานนะคะนี่มีละมุดนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ เป็นอะโวคาโดนะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะแก้วมังกรนะคะ มีแตงโมนะคะมะละกอสุกนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นขิง กระเทียมนะคะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ พี่น้องค่ะนี่นะคะ ฟักทองค่ะ หลายไซส์หลายขนาดนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีผักหลายอย่างเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ผักขะแยง ผักโขม ต้นหอม ผักชี ชะอมนะคะ พี่น้องค่ะ ก็มีค่ะ ก็จะมี มีผักมีหลายอย่างเลยนะคะ มี มีทั้ง สะเดานะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ มีพวกผักตำลึงก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ ผักตำลึง ผักบางอย่างคุณนายก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็นี่นะคะ มีดอกสโหน่ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ดอกสโหน่ก็มีขายนะคะ แม้แต่มะขามอ่อนก็มีนะคะ ใบมะขามอ่อน มีใบมะกรูดนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ มันก็มีอะไรคล้ายๆบัว บัวเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็มีนี่ผักชีฝรั่ง ต้นกระเทียมก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ เอ้ยใบกระเทียมค่ะ พูดผิดค่ะ ขอโทษนะคะ ใบโหระพานะคะ ก็จะมีมะนาวเขียวมะนาวเหลืองนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่ ลูกมะกรูดก็มีนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริก พริกหยวกแบบชนิดต่างๆก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ แบบสีๆแล้วแต่ นี่ พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเขียวมีหมดนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ มะเขือนะคะ มะเขือพวง มะเขือเปราะก็มีนะคะ นี่นะคะ พี่น้องค่ะ มีทั้งบวบ มีทั้ง โอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะ พี่น้องค่ะ มีทั้งมันทั้งเผือกนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะมี นี่ค่ะ มันแก้วก็มีนะคะ พี่น้องค่ะ มีหัวหอมนะคะ มันค่ะ มันเทศ มันฝรั่งนะคะ พี่น้องค่ะ หลายอย่างหลายขนาดนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่ มะเขือ มะเขือพวง มะเขือเปราะนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่มะเขือหยวก ตามหลายไซส์หลายขนาดหลายอย่างเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มีของให้เลือกให้ทานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็มีต้นกล้วยก็มีนะคะ อาจจะเป็นต้นกล้วยเนาะ นี่มีบัวค่ะ ต้นมีบัวอ่อนนะคะ นี่แคนตาลูป แล้วก็อะไรแตงไทยก็มีนะคะ นี่น้อยนาอะไรก็มีนะคะ นี่มังคุดนะคะ ก็มีนี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มีทั้งอะไรลูกกระสังก็มีนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็มีหมากค่ะ เอ่อ ข้าวหมากนะคะ แต่คุณนายซื้อข้าวหมากมา เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่ มีถั่วเขียว มีหน่อไม้นะคะ นี่ ชนิดต่างๆเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะ มากๆเลยค่ะ ที่รับชมค่ะ ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ถ่ายข้างทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมนะคะ ว่าบรรยากาศช่วงปลดล็อกดาวน์นี้ คือ ทุกอย่างเป็นปกติแล้วค่ะ แต่บางร้านคือเขาไม่ให้เข้า นะคะ แต่ส่วนน้อยเลยค่ะ แต่ส่วนมากเขาก็ให้เข้าประมาณนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศนี้นะคะ ที่รถมอเตอร์ไซค์จอดๆนี่คือ เขาทำงานค่ะพี่น้องค่ะ คือ ที่ทำงานเขาเปิดให้ทำงานอยู่นะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ชม การจราจรค่ะ การจราจรนะคะ Why have to driving so fast? ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย